สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับวันนี้มาตอนเช้าวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานเรียบเรียงภารกิจชุดนี้นะครับแล้วก็นำมาทุกท่านได้รับชมกัน วันนี้การเดินทางมานะครับของชุดเรือที่เราเห็นท่านผู้ชมครับกับสะพานตรงจุดนี้ สะพานอโยธยานะครับที่เราเคยเห็นน้ำมันท่วมเยอะๆนะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้นะครับดูนะครับสังเกตเห็นไหมท่านผู้ชมครับระดับของตอม่อสะพานเราได้กลับมาเห็นแล้วและก็ภาพที่อยู่เบื้องหน้านะครับเรือโยงเมื่อสักครู่ทั้งห้าและหกลำนะกำลังจะรวบรวมแต่งพลกันตรงนี้นะครับลอดผ่านสะพานแล้วก็มุ่งหน้าไปสู่วังน้ำวนเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับรับชมไปพร้อมกันวันนี้ครับ ยานนะครับลอดผ่านสะพานมาทั้งหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเสียงดังเลยแล้ววันนี้นะครับมีสัญญาณให้เห็นหนึ่งอย่างนะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงนะครับท่านผู้ชมลองสังเกตดูก่อนนะจากจุดนี้นะว่าอะไรมันเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับนี่คือสัญญาณอีกหนึ่งสัญญาณที่มันจะหมดฤดูน้ำหลากแล้วนะครับท่านผู้ชมจากนี้ไปมันก็จะเข้าสู่ภาวะปกติแต่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะท่านผู้ชมนะแต่มันเห็นอย่างหนึ่งแล้วนะครับที่มันเปลี่ยนไปนะท่านผู้ชมลองดูก่อนนะเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมแล้วพูดทีหลังนะครับแต่ตรงนี้เบื้องหน้าครับท่านผู้ชมออกมาแล้วแผ่ออกแบบนี้ครับห้าลำของเรือโยงหน้าและเดี๋ยวไปหากระเตงข้างอีกสองลำรวมส่งท้ายอีกหนึ่งลำเป็นทั้งหมดแปดลำนะครับ และก็เรือโป๊ะครับวันนี้เรือโป๊ะที่มาครับท่านผู้ชมลองดูนะ ผมอยากให้ลองสังเกตกันดูสักนิดหนึ่งนะครับ กับปริมาณน้ำตอนนี้และก็ดูจากกระแสน้ำนะท่านผู้ชมมันเริ่มจะลดลงอย่างต่อเนื่อง และกระแสน้ำก็เริ่มจะเบาบางลงนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ยังต้องมีเรือโยงแบบนี้ครับสี่ลำหรือห้าลำนะเป็นโยงหน้าอยู่นะท่านผู้ชมภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าครับเมื่อทยอยกันออกมานะจุดนี้พิกัดนี้นะครับผมได้รับแจ้งข่าวสารจากน้องเวฟนะครับวีเวฟป้ากับเรือวีระวารีสามนะที่เขาจะเดินทางมากับพรรคพวกเรือโยงอีกโยงหน้าห้าลำนะ เพื่อจะนำชุดเนี้ยตีฝ่าวังน้ำวนขึ้นไปครับแล้วผมก็เลยมาดักคอยตรงนี้ให้เห็นภาพ ลักษณะเหตุการณ์ตอนเช้านะท่านผู้ชมโอ้โหเต็มหน้าน้ำอีกแล้วนะท่านผู้ชมครับ มาทุกครั้งเต็มทุกครั้งครับแล้วก็ตอนนี้รอมีข้างหน้าเป็นเรือออกนะท่านผู้ชมครับกำลังจะหมดชุดเรือออกแล้วพวกเขาจะเข้าสู่วังน้ำวนครับ ท่านผู้ชมครับการมาในครั้งนี้นะครับเดินทางขึ้นลงกันวันต่อวันเลยนะท่านผู้ชมอันเนื่องมาจากเรือโป๊ะที่นำมาจอดไว้ที่ริมฝั่งตลิ่งตั้งแต่บางไทรนะครับบางปะอินไล่ลงไปเนี่ยเป็นร้อยลำนะที่อย่างที่ผมเคยบอกไว้ช่วงนี้นะครับกัปตันทุกท่านนะครับพี่อินเนียพี่สลังเรือทำงานกันอย่างหนักครับ ขึ้นลงเป็นหมีแพนด้าแล้วนะวันๆไม่หลับไม่นอนกันแล้วนะครับนี่คือข้อมูลที่ได้มาเอาละครับท่านผู้ชมครับตีแผ่มาห้า ฮะสี่ลำเหรอไปไหนลำหนึ่งไปไหนลำหนึ่งท่านผู้ชมอยู่ขวามือครับตำแหน่งของเรือครับขวาสุดสองลำเป็นเรือควบซ้ายสุดเป็นเรือกระตุกนะครับตรงกลางมีสองเส้นเป็นเจ้าของพวงครับและเรือซ้ายนะครับเป็นเรือควบที่อยู่ทางซ้ายอีกหนึ่งลำ ท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ครับทางขวามือสุดนะท่านผู้ชมเรือควบสองลำทางขวานะท่านผู้ชมใหญ่ลำหนึ่งแล้วก็ลำปานกลางลำหนึ่งเมื่อกี้โดนน้ำไปเต็มๆเลยนะท่านผู้ชมนะเรือสองลำคล้ายกันนะครับเป็นวีระวารีสามนะครับกับวีระวารีหนึ่งหรือเปล่านะ ลักษณะลำเรือเหมือนกันเลยนะครับโอ้โหดูท่านผู้ชมครับเรือควบขวาสุดนะตำแหน่งขวาสุดดูครับ ผันท่วมๆมาเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้เครื่องสแกนเนียกับเครื่องแคมมิ่งสองฝั่งมาเจอกันครับในชุดนี้ท่านผู้ชม แล้วกลับมาจับตาดูทางซ้ายครับท่านผู้ชมครับดูแถน้ำมาทางซ้ายนะท่านผู้ชมครับมีละวารีสามนะท่านผู้ชมกับปอเทพวงวัฒนาครับโอ้ตอนนี้ดูครับเข้ามาเบียดติดชิดฝั่งกับโป๊ะที่ผมอยู่แล้วครับแล้วก็ลำใหญ่ที่เห็นอยู่เบื้องหน้าครับวีระวารีสามวันนี้เดี๋ยวโชว์ผลงานยังไงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวติดตามรับชมไปกับผมครับ จังหวะนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแอบส่องหากัปตันหน่อยนะท่านผู้ชมครับอยู่ตรงไหนเอ่ยตำแหน่งตรงไหนครับแวบๆเห็นไหมเห็นไหมเสื้อชูชีพส้มๆครับท่านผู้ชมครับนั่งอยู่บนบ่อนะกำลังหมุนพังงานะจับจนพังงานะท่านผู้ชมครับโอ้โหบังคับทะยานผ่านไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ครับนี่ครับกลับไปรวมกันแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะบานออกยังไงนะท่านผู้ชมเชือกสะบัดเลยครับตรงนี้ จุดนี้เชือกกลับมาสะบัดตึงๆ ผู้ชมครับเมื่อสักครู่มีประกาศจากพี่กัปตันนะให้สัญญาณอะไรกันนะครับแล้วก็เรือที่เป็นเรือกระตุกเข้าไปอยู่ทางฝั่งขวาสุดแล้วครับท่านผู้ชมครับ วิ่งเลียบเลาะเข้าฝั่งริมตลิ่งไปแล้วนะท่านผู้ชมวันนี้ครับเรือโป๊ะที่มาท่านผู้ชมผมบอกอย่างนี้มันเป็นสี่ลำของเรือโป๊ะแล้วครับ ความยาวยาวแน่นอนแล้วครับเพราะมันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งลำของเรือโป๊ะนะครับและก็ยังใช้เรือโยงหน้าห้าลำและก็เรือกระเตงข้างอีกสองลำนะครับเรือตรงท้ายอีกหนึ่งลำเนื่องมาจากจังหวะของน้ำนะปริมาณน้ำแล้วก็กระแสน้ำมันเริ่มจะทำให้พวกพี่เขานำขึ้นมาได้แบบนี้นะครับและเดี๋ยวต่อต่อไปก็จะลดลงนะท่านผู้ชมเหลือโยงหน้าสาม สองและก็จนเหลือหนึ่งลำครับท่านผู้ชมครับ ตัดมาดูช่วงท้ายหน่อยท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเห็นแน่นอนนะตอนเวลาที่เทโค้งทั้งขบวนแล้วนะครับว่ามันจะกว้างใหญ่ยาวแค่ไหนนะท่านผู้ชมแต่ดูที่ตรงท้ายครับวันนี้ตัดมาที่ตรงท้ายผมไม่เห็นชื่อเรือนะลำนี้แต่ว่าเมื่อสักครู่นะท่านผู้ชมโยกนี่แบบสุดยอดอะ จากขวาขึ้นมาซ้ายจากซ้ายไปขวานะแล้วตอนนี้กลับมาขึ้นอยู่ตรงด้านข้างครับแล้วล่นเชือกให้สั้นลงนะท่านผู้ชม จังหวะล่นเชือกนะครับเป็นพี่อินเนียนะต้องมีทักษะความสามารถนะประสานงานกับพี่กัปตันนะครับตรงไหนสั้นตรงไหนยาวนะเดี๋ยวปล่อยเชือกกัน ลานหน้าเริ่มเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับและนี่ครับความยาวหนึ่ง สอง สามโป๊ะนะครับและก็ สี่โป๊ะครับท่านผู้ชมครับ เห็นด้านบนทางซ้ายนะปล่อยออกมาหนึ่งลำนะเป็นกระเตงข้างนะครับท่านผู้ชมครับ ถึงจุดนี้ก็ทยอยปล่อยออกมานะท่านผู้ชมแต่บางลำก็ยังเหลือกระเตงข้างขึ้นไปด้วยนะครับวันนี้ยาวเลยนะท่านผู้ชมดูขบวนนี้ที่มานะครับชุดนี้ ภารกิจพละกำลังมากมายนะท่านผู้ชมดูครับ ถึงมาแบบนี้เต็มแม่น้ำไหมล่ะ เต็มแม่น้ำป่าสักนะท่านผู้ชมครับวันนี้ พอมันได้เจอได้เจอชุดนี้ขบวนนี้ครับต้องนำขึ้นมาลัดคิวขึ้นมาเหมือนเคยนะท่านผู้ชมเบื้องหน้าเห็นแวบๆแล้วครับนั่นเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับสู่วัดเกาะแก้วแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ตรงท้ายนี่แหละครับ ขบวนนี้มันยาวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะวาดติดชิดฝั่งตลิ่งเลยไหมการขึ้นการเข้าลายแต่ละลายของเรือแต่ละลำแต่ละชุดไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมแต่ชุดนี้ที่มาครับ ลักษณะของเรือโป๊ะเข้ามามันยาวกว่านะท่านผู้ชมครับดูครับจึงต้องเป็นแบบนี้ครับขยายภาพเต็มให้ดูนะท่านผู้ชมครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมดูตรงท้ายไปก่อนนะครับดูครับว่าต้องดึงขนาดไหนนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับจังหวะนี้นะโอ้โหดูครับ อย่างที่ผมบอกไหม ชิดไหมติดไหมนี่ครับเขาต้องกะมานะท่านผู้ชมแล้ววางแผนนะเพราะนี่มันคือเรือโป๊สี่ลำนะครับที่ต่อพ่วงกันมาแบบนี้ครับพอดีเลยนะท่านผู้ชมนะขึ้นได้สวยนะครับเข้าทีเดียวนะท่านผู้ชมมันไม่มีถอยหลังนะเรือนะมันไม่มีถอยหน้าถอยหลังถอยหน้าถอยหลังไปกันนะนี่ดูครับจังหวะเดียวแล้วเต็มแบบนี้เลยท่านผู้ชมนี่ผมแพนออกมาให้เห็นมุมกว้างๆแบบนี้นะท่านผู้ชมครับ ตื่นตาตื่นใจครับชุดนี้เลยนำขึ้นมาลัดคิวขึ้นมานะครับแล้วมากันสี่ลำของเรือโป๊ะด้วย วันนี้สมศักดิ์ศรีกันทุกท่านครับทีมเรือทุกลำนะไม่ว่าจะเป็นเรือโยงหน้าเรือโต่งท้ายเรือกระเตงข้างนะครับท่านผู้ชมครับที่มาวันนี้โยงหน้าห้าลำหนึ่งลำผมไม่ทราบชื่อเรือนะครับแล้วก็วีระวารีหนึ่งอนันต์รุ่งเรืองนะครับวีระวารีสามปอเทพวงวัฒนาสมศักดิ์ศรีกันทุกลำครับพี่สมศักดิ์ศรีกันทุกลำครับ เอาละครับผมนำส่งผู้พี่ตรงนี้นะครับช่วงท้ายของรายการแล้วครับวันนี้ปูพระเครื่องขอกราบอาราธนาอำนาจบุญบารมีนะครับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนาจบุญบารมีคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงคุ้มครองปกปักรักษาพวกพี่ๆนักเดินเรือทุกทุกท่านนะครับทำทุกภารกิจขึ้นลงเดินทางไปกับโดยสวัสดิภาพและเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกับผมใหม่ในเรื่องราวของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าครับวันนี้กราบสวัสดีครับ